อย่างที่พระเจ้าบอกพิกุทั้งหลายนะถ้าบุคคลเนี่ยไม่คิดถึงสิ่งใดไม่ดำริถึงสิ่งใดหรือไม่มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเนี่ยย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเมื่ออารมณ์ไม่มีอยู่เนี่ยความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มีเมื่อวิญญาณเนี่ยไม่ตั้งขึ้นเฉพาะแล้วไม่เจริญงอกงามแล้วเนี่ยการบังเกิดขึ้นแห่งพบใหม่ต่อไปย่อมไม่มีเห็นไหมทุกอย่างมันอยู่ในใจเราหมดเลยใจเราเนี่ยถ้าไม่คิดถึงสิญญ als, ่งงงใใดดดดม่ริิถึสญญนน,น,นหลุพ้ แต่เรายังทําไม่ไหวเพราะความเร็วจิตมันเร็วมากจิตมันเป็นรลหุปริวัติต่างเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วเร็วขนาดไหนเนี่ยโอ้โหผู้เจ้าบอกแม้จะอุปมาก็กระทําได้ไม่ใช่ง่ายนะคนที่ไม่เคยทำเนี่ยจะจะ,จะรู้เลยว่าทําไม่ได้นอืมเมื่อทำไม่ได้เนี่ยพวกเนี่ยจะเดินมากวิธีในแบบคิดไปก่อนก็จะเป็นการคิดซ้อนคิดนะถูกไหมก็ยังพอได้นะ มักวิธีที่เป็นการคิดเพื่อละความคิดเนี่ยผู้เจ้าก็มีสอนไม่อยู่ให้คิดอุศนเพื่อละอกุศลเช่นเรามาคิดเรื่องอาหารเป็นปฏิกูลมาคิดเรื่องอ,อสุภะความไม่งามของกายน่ะ,นะผมหงอกขาวฟันหลุดล่วงหนังเหี่ยวยน่นะนะหนังเหี่ยวย่นไปน่ะ,นะพินาความเน่าเปื่อยนะของร่างกายพินากระดูกนะอะไรตออะไรอย่างเนี้ย พวกนี้คิดทั้งนั้นขณะที่คิดถามว่ามีพบไหมมีมีชาติไหมมีนะ่ะวิญญาณทิฏฐิที่ตั้งในอารมณ์นั้นนะ่ะความคิดที่ปรุงไปแม้ตัวความคิดเองก็จะมีสองส่วนอยู่ด้วยในส่วนของสัญญาในส่วนของสังขารอย่างนีนะ้อย่างที่พระเจ้าทรงตรัสบอกเรื่องของวิตกคือตัวความคิดเนี่ยมันก็จะมีอาศัยอาศัยอะไรเวลาเราคิดขึ้นมาครั้งหนึ่งเนี่ยอาศัยตัวธาตุนะตัว สัญญาในธาตุแล้วก็สังขารในธาตุนี่พระเจ้าก็จะแบ่งระดับนะความคิดแบ่งเป็นสองก้อนสองกลุ่มใหญ่ๆกุศลนะอกุศลนะอกุศลนี่ต้องเอาออกก่อนเลยทั้งกุศลอกุศลเนี่ยมันจะมีสามระดับนะธาตุสัญญาสังขารน,นะรวมแล้วเรียกว่าเป็นวิตกอย่างนี้อ่านั้นะสิ่งเหล่านี้พระเจ้าทรงแจกแจงอธิบายไว้หมดคนที่ไม่มีสุตตะไม่เคยสังสมสุตตะในคําของตถาคตก็จะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงให้กลับเข้ามานะหาคําพระศาสดาพุทธวจนะพระองค์จึงบอกว่าอนุชานามิพิกเวสกายานิรุติยาพุทธวจนงปริยาปุนิตุนติเราอนุญาตให้พิกุทั้งหลายเล่าเรียนพุทธวจนะตามภาษาเดิมคือภาษาของพระองค์นั่นแหละนั้นพระองค์ใช้ภาษาอะไรเราก็พยายามกลับไปภาษานั้นและภาษาขององค์เนี่ย ภาษาของพระองค์เนี่ยเป็นสุขตาวินโย ο, หมายถึงเป็นระบบระเบียบความเป็นระบบระเบียบคือภาษาของพระองค์เนี่ยเป็นระบบปฏิจจสมุป,ปาโทเลยคือระบบของเหตุเกิดนี้มีนี้มีนี้มีนี้ม,มีมันจะเป็นการไล่ลำดับเหตุของการเกิดขึ้นของข้อธรรมนั้นๆที่พระองค์ทรงอธิบาย ดังนั้นในยิ่งในข้อธรรมชั้นลึกเนี่ยจะชัดเจนมากในเรื่องของว่าถ้าอันนี้มีอันนี้ถึงจะมีถ้าอันนี้มีอันนี้ถึงจะมีซึ่งพงษ์จะเรียกว่าทำมันเป็นเหตุและทำที่เกิดจากเหตุดังนั้นระบบสุขตาวินิโยเนี่ยระเบียบถ้อยคําของพงค์เนี่ยจะเป็นทำมันเป็นเหตุทำที่เกิดจากเหตุทำมันเป็นเหตุทำที่เกิดจากเหตุทำมันเป็นเหตุทำที่เกิดจากเหตุอย่างเงี้ยเรียงร้อยกันไป